สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระนางพญา หลวงปู่แย้ม วัดตะเคียน จังหวัดนนทบุรี เป็นพระผง สมเด็จนางพญา ด้านหลังจะมียันมหาเบา หลวงปู่แย้มวัดตะเคียนอยู่ด้านหลัง นางพญารุ่นนี้ ท่านได้จัดสร้างเป็นชุดสุดท้าย เพื่อนำรายได้สร้างศาลาการประเรียน โดยสร้างเป็นรุ่นทิ้งทวน เพื่อให้เป็นมรดกรุ่นสุดท้าย ขณะท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งหลวงปู่แย้มท่านได้รวบรวมมวลสารสำคัญหลายชนิด ผสมมวลสารสำคัญมากกว่าทุกรุ่น เช่นผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผงพระกุของหลวงปู่ พระเนื้ออิทธิเจ พระพิมพ์วันทาเสมากุวัดพลับ พระกุวัดตะเคียนที่แตกหัก โดยทำการกดพิธีปลุกเสกเป็นปฐมฤกษ์ในปี 2551 ภายในอุโบสถมหาอุดวัดตะเคียน กำหนดพิธีปลุกเสก 9 วัน 9 คืน ภายในอุโบสถ เชิญเกจิดังแห่งยุคร่วมปลุกเสก อาทิเช่น หลวงปู่แย้มวัดสามง่าม หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำนนทบุรี หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมจังหวัดอยุธยา หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน หลวงปู่ทิมวัดพระขาว วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของหลวงปู่แย้ม โดยเฉพาะสมเด็จนางพญาวัดตะเคียน ส่วนพุทธคุณนั้นครอบจักรวาล จะเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ป้องกัน เป็นมหาเสน่ห์รวมทั้งมหาอุด ไล่ภูตผีปีศาจ กันเสนียดจัญไร นอกจากนี้ยังมียันต์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นยันต์มหาเบา ตำราสายหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง กับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่แย้ม ท่านเป็นเจ้าตำนานตะกรุดคอหมาอันโด่งดัง ตะกรุดท่านมีชื่อเสียงเด่นด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเป็นเลิศ วันนี้ก็พามาชม พระนางพญา หลวงปู่แย้มวัดตะเคียน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ